สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมบรรยากาศดีๆนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นที่ดินขนาดเล็กนะคะ อยู่ริมน้ำค่ะ บรรยากาศสดชื่นเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน เหมาะสำหรับการพักผ่อนเลยค่ะ ที่ดิน 150 ตารางวานะคะ อยู่ติดริมน้ำนะคะ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านทำที่พักนะคะทำเป็นบ้านพักต่างอากาศหรือบ้านสวนนะคะทุกท่านบรรยากาศสุดฟินเลยค่ะ น้ำไฟสะดวกนะคะ สิ่งแวดล้อมดี เงียบสงบปลอดภัยเดินทางสะดวกสบายค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ใกล้สถานปฏิบัติธรรม ราคาที่ดินตรงนี้นะคะ 150 ตารางวา 1,450,000 บาทค่ะ อยู่ที่ตำบลโพรงมะเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อดูพื้นที่จริงได้นะคะ ติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ มีเบอร์โทรใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ หรือต้องการชมพิกัดของแปลงเพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนออกเดินทาง ท่านสามารถคลิกดูที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน JK โนใส่ไว้ให้ทั้งรายละเอียดเบอร์ติดต่อผู้ขายและพิกัดของแปลงด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายกันด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ